ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี นะครับที่อยู่ทางบ้านนะครับและก็ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศนะครับ วันนี้เช้าๆนะครับ อากาศเย็นๆนะครับลมพัดตลอดนะครับที่ชลบุรีวันนี้นะครับอุณหภูมิยี่สิบองศา นะครับ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียสนะครับอากาศก็ถือว่าเย็นๆช่วงนี้ก็เป็นปีใหม่นะครับเดือนมกราคมนะครับวันนี้วันที่ห้ามกราคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเปลี่ยนพศใหม่นะครับ ปีที่แล้วก็จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ปีนี้นะครับก็ถือว่าเริ่มต้นศักราชใหม่นะครับในส่วนของ การพยากรณ์นะครับหรือทำนายทายทักของเราก็ยังพยากรณ์นะครับทุกวัน ในส่วนของการพยากรณ์ ซึ่งก็จะยึดถือหลักในส่วนของโหราศาสตร์นะครับแล้วก็หัตถลักษณ์หัตถศาสตร์นี่แหละ โหราศาสตร์นะครับก็จะเป็นการพยากรณ์นะครับไม่ไม่ว่าเกี่ยวกับเรื่องของกราฟชีวิตนะครับถ้าถือว่ามีความแม่นยำก็จะเรื่องของกราฟชีวิต กราฟชีวิตนะครับคนเราเนี่ยเขาบอกว่า ดวงหรือชะตาชีวิตนี่ไปเป็นไปตามไซเคิลนะครับหรือกราฟชีวิตเนี่ย ทั้งสิบสองหลักนะครับ สิบสองปีนะครับ หรือสิบสองนักษัตริย์นะครับหรือลักษณะ นะครับของเราดวงเราเนี่ยแต่ละปีก็จะไม่เหมือนกันนะครับ การพยากรณ์ทำนายทายทักเรื่องของ ลักษณะนะครับที่เรียกว่ากราฟชีวิตเนี่ยก็จะถือว่ามีความแม่นยำนะครับเพราะว่าเรา นำเอาในส่วนของวันนะครับวันเขาก็จะไล่จากอาทิตย์นะอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นะครับลักษณะที่ไล่นะครับ แล้วก็ในส่วนของเดือนเราไล่ตั้งแต่มกราแล้ว มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลา พฤศจิกาธันวานะครับเขาก็จะไล่ในส่วนของเดือน ปีเขาก็จะไล่ตั้งแต่ชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะเสงมะเมียมะแมวอกละกาจอกุลนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการที่จะนำเอา นะครับ วันอาทิตย์นะครับแทนด้วยหนึ่งวันจันทร์แทนด้วยสองอังคารแทนด้วยสามนะครับเราเกิดวันไหนก็จะเขียนจดบันทึกไว้หรือเดือนนะครับไล่หนึ่ง สอง สามก็คือมกราคมกุมภาเนี่ยเขียนไว้ ปีก็ชวดฉลูขานเถาะนะครับทีนี้ก็นำมาบวกกันถ้าสมมุติว่า วันเกิดนะครับเดือนเกิดปีเกิดของท่านเนี่ยนะครับมากกว่าสิบสองก็สิบสองไปลบ หรือถ้าต่ำกว่าสิบสองก็เขียนไว้นะครับทีนี้เราก็จะสามารถไล่ได้ของแต่ละปี ว่าท่านนะครับ ปีไหนนะครับชีวิตเป็นยังไงอันนี้ก็จะถือว่ามีความแม่นยำนะครับศาสตร์ที่เรียกว่า โหราศาสตร์โบราณนะครับ ทีนี้ศาสตร์อีกศาสตร์หนึ่งนะครับ เป็นการพยากรณ์หรือทำนายทายทักเรื่องของสัญลักษณ์ที่ลายมือนะครับที่เขาเรียกว่าหัตถลักษณ์ศาสตร์นะครับ หรือหัตถศาสตร์เนี่ยนะ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับลายมือของมนุษย์เรา จะมีสามเส้นหลักนะครับเส้นแรก จุดกำเนิดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้ลากผ่านลงมาลักษณะเส้นนี้เขาเรียกว่าเส้น ชีวิตนะครับเส้นชีวิต ตามตำราโหราศาสตร์โบราณนะครับถ้าดี จะต้องไม่ขาดไม่เป็นเกาะไม่เป็นโซ่นะครับแล้วก็เส้นนี้ก็ยาวมาจนถึงข้อมือแสดงว่า นะครับท่านนะครับ จะเป็นบุคคลที่อายุยืนยาวนะครับอายุมากกว่าเจ็ดสิบปีขึ้นไปสอง นะครับลักษณะเส้นสมอง ยิ่งยาวยิ่งดี ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของปฏิภาณไหวพริบความเฉลียวฉลาดดี เส้นที่สามอยู่ใต้นิ้วก้อยลักษณะเส้นนี้ปลายเส้นนะครับ วิ่งเข้าหาในส่วนของเนินพฤหัสนะครับหรือใต้นิ้วชี้ ลักษณะนี้นะครับเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอะไรกัน ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของนะครับมีโอกาสนะครับที่จะได้เป็นเจ้าคนนายคนในภายภาคหน้านะครับ เพราะว่าลักษณะเส้นตรงนี้นะครับหรือเนินพฤหัสก็จะเกี่ยวกับเรื่องของอำนาจวาสนาบารมีนะครับ ถือว่าเป็นลายมือลายเส้นที่ดี ทีนี้เส้นที่เราจะมาพูดในวันนี้ก็จะเป็นลักษณะเส้นนะครับ ที่เขาเรียกว่าเส้นเทพคุ้มครอง ลักษณะเส้นนี้ก็จะอยู่ข้างๆกับเส้นชีวิต หรือขนาบข้างกับเส้นชีวิตนะครับ ลักษณะนี้ใครมีนะครับ ตามตำราเขาบอกว่าหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุ้มภัยนะครับ หรือลักษณะนะครับเหมือนที่บอกนะครับ เป็นลักษณะเทพรักษาเทวดาคุ้มครองนะครับ บางคนเนี่ยเกิดอุบัติเหตุหนักนะครับ แต่ว่ามีเส้นอันนี้นะครับที่ขนาบข้างนะครับ สมมุติว่าเส้นชีวิตที่ไม่ต่อกัน แล้วก็เส้นนี้ขนาบข้างก็จะทำให้ชีวิตนะครับ จากอุบัติเหตุหนักก็จะผ่อนเป็นเบาหรือลดลดลาพังหมดแต่คนไม่เป็นไรนะครับ อันนี้เห็นลายๆนะครับ ในส่วนของข้อที่สองครับเขาเรียกว่าญาติผู้ใหญ่นะครับรักใคร่เอ็นดูให้การอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับ ลักษณะลายเส้นลายมือแบบนี้นะครับ ก็จะถือว่าเป็นลักษณะลายมือลายเส้นที่ดีนะครับ ถ้าเกิดอยู่บนลายมือใครนะครับ ก็จะนี่แหละเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ สิ่งที่เรามองไม่เห็นเนี่ยนะครับ เทวาอารักษ์นะครับ เทพรักษาเทวดาคุ้มครองนะหรือมีลักษณะที่ญาติผู้ใหญ่นะครับ ให้การรักใคร่เอ็นดูนะครับ ท่านนะครับเป็นอย่างดี ลองยกลายมือท่านขึ้นมาดูนะครับ ว่ามีลักษณะนี้หรือเปล่า ถ้ามีลักษณะนี้ถือว่าดีนะครับ เส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นเทพคุ้มครองสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ